สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเรานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามารับชมในช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับวันนี้เรามาอยู่ในฟาร์มไก่บ้านหรือว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ บรรยากาศในตอนนี้ก็กำลังให้อาหารเป็ดนะครับแล้วก็ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่เราเลี้ยงเอาไว้นะครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับ มือใหม่นะครับที่กำลังศึกษาอยู่นะครับว่าเอ๊ะถ้าเลี้ยงแล้วมันจะเป็นยังไงต้องมีอะไรบ้างนะครับจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะ เล่าประสบการณ์คร่าวๆนะครับที่ได้เคยทำมานะครับในการเลี้ยงไก่บ้านหรือว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยนะครับมันมีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงนะครับมีข้อดีข้อเสียเราต้องมีอะไรบ้างนะครับเป็นพื้นฐานนะครับเพื่อเอาไปประกอบในการตัดสินใจนะครับว่าถ้าเราทำเป็นอาชีพเสริมเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับมันจะ เสริมเราหรือเปล่าสร้างรายได้ให้เราได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับ สำหรับ ท่านใดที่เลี้ยงไก่อยู่แล้วนะครับก็น่าจะพอมีประสบการณ์กันอยู่นะครับท่านสามารถเอาสิ่งที่ท่านมีนะครับมาแชร์มาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเอามา ทำเป็นข้อมูลนะครับแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับเพื่อเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ในการเลี้ยงไก่บ้านหรือว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงเลยนะครับก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็ต้องมีพื้นที่นะครับท่านผู้ชมบางคนอาจจะมีพื้นที่เยอะนะครับบางคนอาจจะพื้นที่น้อยนะครับขึ้นอยู่กับ บริบทของท่านนะครับ ถ้า มีบริบทที่ค่อนข้างที่จะแออัดคับแคบเนี่ยก็ต้องเลี้ยงจำนวนลดลงมานะครับทำเป็นล็อกทำเป็นคอกนะครับเฉพาะแบบนั้นก็จะดีไปอีกแบบนะครับแต่ถ้ามีพื้นที่เยอะๆนะครับไก่ของท่านก็จะได้ไปคุยไปเขี่ยได้วิ่งออกหาอาหารข้างนอกนะครับจะทำให้ไก่มีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ ก็ต้องทำคอกให้มิดชิดนะครับแล้วก็พยายามสร้างโรงเรือนนะครับให้มันให้มันดีมีมาตรฐานนะครับเพราะว่าข้อจำกัดข้อนี้นะครับบางทีอาจจะเลี้ยงในชุมชนในหมู่บ้านนะครับ ถ้าไก่เราเลี้ยงปุ๊บมันไปรบกวนบ้านอื่นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมานั่นเองนะครับแต่ถ้ามีพื้นที่กว้างๆนะครับแบบฟาร์มของผมเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนพื้นที่รอบข้างนะครับก็สามารถปล่อยได้อย่างอิสระนะครับ ตอนเย็นก็กลับเข้าเล้าเข้าฟาร์มเหมือนเดิมแบบนี้ก็จะดีนะครับดีมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้นทุนนะครับท่านผู้ชม เรื่องต้นทุนนี่ก็สำคัญพอสมควรนะครับ ถ้าฟาร์มไหนอยากจะสร้างฟาร์มที่มันเป็นมาตรฐานนะครับ อาจจะใช้ทุนสูงหน่อยนะครับทำโครงสร้างเป็นเหล็ก ก่ออิฐบล็อกขึ้นมานะครับ เป็นประตูเป็นเล้าแบบมาตรฐานนะครับ ควบคุมโรคอย่างดีเนี่ยทำหลังคาสังกะสีกระเบื้องหรือว่าสันไทยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับความ กำลังของท่านนั่นเองนะครับ อย่างเช่นฟาร์มของผมนะครับไก่พวกนี้ก็จะอยู่แบบ ไม่ได้สมบูรณ์มากนักนะครับ ในเล้าในฟาร์มเนี่ยก็จะทำด้วยไม้ไผ่นะครับ พวกพ่อแม่พันธุ์แม่พันธุ์ก็จะให้อาหารแบบ บ้านๆนะครับ แบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเป็นสูตรลดต้นทุนเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับ ก็ทำตามกำลังที่เรามีนะครับ ถ้าเราลงทุนเยอะ ความคุ้มค่ามันก็จะลดลงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าทุนลงทุนน้อยเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่มันเหลือก็จะเยอะมากเท่านั้นนั่นเองนะครับ อันที่สองนะครับก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ถ้าเลี้ยงเยอะๆนะครับ ก็จะเป็น แรงงานนะครับ แล้วก็เวลานั่นเองนะครับ สองสิ่งนี้ต้องมาคู่กันนะครับท่านผู้ชม การดูแลนะครับแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาดูแลเนี่ยนะครับ เราจะหาความสมบูรณ์จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าไก่ที่เราเลี้ยงไม่ได้เลยนะฮะ ต้องเอาใจใส่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การอนุบาลนะครับ การให้อาหารนะครับ การรักษาโรคนะครับ การซ่อมแซมบริเวณเล้าบริเวณฟาร์มของเรานะครับ ให้มัน มีมาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองนะครับ ก็ต้องดูแลนะครับ ถ้าใครมีเวลาน้อยมีเวลาจำกัดนะครับท่านก็ต้องมีวิธีจัดการที่มัน มีประสิทธิภาพนะครับ อาจจะทำเป็น ล็อกผสมล็อกขังนะครับ แบบนี้ให้อาหารแบบ ที่มันกินได้ตลอดทั้งวันมีน้ำตลอดนะครับ การดูแลค่อนข้างที่จะ มีมาตรฐานแล้วก็ทำให้ไก่ของเราเนี่ยไม่ติดโรคนะครับ แบบนั้นจะดีมากนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ โดยการเลี้ยงมีการลงทุนใช่ไหมครับ ถ้าบ้านไหนนะครับ เลี้ยงไก่แล้วไว้กินเองนะครับ ไว้เป็นอาหารไว้เป็น เอาไว้ประกอบอาหารในครัวเรือนหรือว่าแบ่งญาติพี่น้องเนี่ยนะครับ แบบนั้นก็ ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าลงทุนเยอะนะครับ ก็เอาไว้กินในครัวเรือนนะครับ อาจจะเลี้ยง สี่ห้า ตัว ห้าหก ตัวแบบนี้นะครับ โตขึ้นแล้วก็จับทำอาหารใช่ไหม แต่ว่าถ้าเลี้ยงแบบเยอะๆนะครับ ห้าสิบ ตัว ร้อย ตัวนะครับ แน่นอนต้องมีการลงทุนนะครับ เราก็ต้องมีการวางแผนนะครับว่า ถ้ามันเยอะๆขึ้นมาล่ะนะครับ เราจะเอาไก่ของเราเนี่ยเลี้ยงไว้ตลอดไปหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะนำไปขายไปจำหน่ายที่ไหนนะครับ เราต้องวางแผนเรื่องการตลาดตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าคิดจะทำนะครับ เราต้องมองเกี่ยวกับ การรับซื้อนะครับ การขายออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นทุนนะครับที่เราเสียไปแล้วก็จะได้คืนมานั่นเองนะครับ ก็คิดง่ายๆนะครับว่า <laughs> เราเราคิดค่าแรงตัวเองนะครับ แล้วก็ สิ่งที่มันตามมาก็คือ อาจจะมี ความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงอย่างนี้ก็คือมีขึ้นมีลงนะครับตามสภาพตามเวลาเนาะนะครับตามการตลาดนั่นเองนะครับถ้าช่วงไหนมันราคาดีมันก็จะขึ้นนะครับเป็นเป็นกฎทั่วไปนั่นเองนะครับเราต้อง พยายาม ป้องกันในส่วนตรงนี้ไว้นะครับไม่ต้องทุ่มมากเกินไปนะครับพอประมาณกลางๆแล้วกันนะฮะ อย่าลืมคิดนะครับเรื่องการขายนะครับ การไปซื้ออาหารมาการลดต้นทุนเนี่ยนะครับถ้าเลี้ยงเยอะๆเนี่ยสำคัญนะครับ เป็นเป็นเครื่องประกอบการตัดสินใจได้ดีที่สุดนะครับถ้าเราเลี้ยงแล้วนะครับ มันมันขาดทุนนะครับ แน่นอนนะครับสิ่งที่มันตามมาก็คือปัญหานะครับ ทุนเราหายไปนะครับเราเกิดความทุกข์ในการเลี้ยงนะครับ แล้วก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงแล้วนะครับเรามีความสุขแล้วก็เราได้เงินด้วยนะครับมันจะได้สองต่อนะครับ อันนี้คือข้อมูลพื้นฐานนะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจนะครับที่จะตัดสินใจเลี้ยงนะครับ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับอย่างในคลิปก่อนๆผมก็ได้เล่ามานะครับได้เล่าสู่พี่น้องทางบ้านฟังนะครับว่าปัญหาพื้นฐานเนี่ยของการเลี้ยงไก่มันมีอะไรบ้างนะครับปัญหาที่ทำให้ไก่ของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนี่มีอะไรบ้างนะครับก็ได้เล่าไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเติมคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับที่ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือปัจจัยพื้นฐานอย่างแรกเลยนะครับ คนที่คิดจะเลี้ยงเนี่ยก็ต้องหาสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์เนี่ยเป็น เป็นตัวหลักนะครับผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับถ้า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีนะครับพันธุกรรมที่ถ่ายทอดออกมานะครับไก่โครงสร้างนะครับสี นะครับ ตรงกับที่ตลาดต้องการแน่นอนนะครับนี่สำคัญมาเป็นอันดับแรกนะครับ อันดับที่สองนะครับก็จะเป็นพวกอาหารนะครับแล้วก็พื้นที่โดยรอบนะครับ พื้นที่โดยรอบของฟาร์มเนี่ยนะครับ ไก่ได้รับอันตรายไหมไก่กังวลไหมนะครับมีพื้นที่ให้เขาได้อยู่แบบธรรมชาติหรือเปล่า นะครับมันจะส่งผลให้ไก่ของเราเนี่ยเกิดความสมบูรณ์นะครับแล้วก็เจริญเติบโตได้เหมาะสมกับวัยของเขานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการดูแลนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ตั้งแต่ไก่แรกเกิดนะครับมันจะวนเป็นวงกลมง่ายๆนะครับถ้ามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมพันธุ์ปุ๊บเป็นไข่เป็นไข่ฟักออกมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะวนเวียนแบบนี้นะครับ ก็ระยะเวลานะครับก็ประมาณปีสองปีนะครับก็ให้เปลี่ยนสายเลือดใหม่นะครับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สายใหม่เข้ามานะครับถ้าเราวนแบบนี้ในสายเดิมไก่ของเราเนี่ยก็จะมีเลือดที่มันชิดกันนะครับทำให้ตัวเล็กลงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับการดูแลเรื่องยารักษาโรคพวกนี้นะฮะการป้องกันนะครับ ในฟาร์มเนี่ยก็จะมีปศุสัตว์มาตรวจนะครับท่านผู้ชมมาสุ่มเชื้อไปนะฮะไปตรวจนะครับเป็นปศุสัตว์อำเภอได้รับการ เขาเรียกว่าอะไรนะขอขอพื้นที่นะครับในการเลี้ยงนะครับที่มันเป็นมาตรฐานแล้วก็สามารถถือใบใบรับรองนะครับในการขนส่งได้นะครับ เป็นเครื่องยืนยันว่าฟาร์มของเราเนี่ยผ่านการตรวจของปศุสัตว์อำเภอเรียบร้อยแล้วนะครับ บางทีนะครับถ้าปศุสัตว์ก็จะมียานะครับมียารักษาโรคมีวิธีแนะนำนะครับลองไปติดต่อดูนะครับในอำเภอของท่านนะครับเขาก็จะให้คำแนะนำในการเลี้ยงมานี่ก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากนะครับ ครับสำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็ มาพูดคุยนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจนะครับในการเลี้ยงไก่บ้านหรือว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับมีลูกไก่ นะครับก็ พออยู่ได้นะครับท่านผู้ชมมีพื้นที่ให้เขาอยู่นะครับมีเล้ามีฟาร์มนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้คลิกเข้ามารับชมนะครับหวังว่าข้อมูลที่ได้ถ่ายทอดไปมันจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับให้กำลังใจแลกเปลี่ยนข้อมูลคอมเมนต์นะครับกันเข้ามานะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ